ยิ่งอายุเพิ่มขึ้น ความชุ่มชื่นใต้ผิวของเราก็ยิ่งลดลง ทำให้ผิวหนังบนใบหน้าของเรามีริ้วรอย รอยตีนกา แล้วก็มีรอยเหี่ยวย่นมากขึ้น วันนี้มนมีสูตรที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวหน้า ลดผิวแห้ง และลดเลือนริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น ทำให้ผิวหน้าเต่งตึงขึ้นมาฝากค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมอันดับแรกนะคะก็คือแครอท ต่อมาก็คือเจลว่านหางจระเข้ และสุดท้ายก็คือน้ำมันมะพร้าวค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำอันดับแรกนะคะ เรามาเตรียมแครอทกันก่อนเลย แครอทนะคะ เราก็เอาไปล้างให้สะอาด เสร็จแล้วก็มาหั่นครึ่ง แล้วก็เอาไปขูดให้เป็นฝอยๆนะคะ สามารถเอาไปขูดหรือว่าเอาไปปั่นก็ได้ ส่วนตัวมนจะใช้ขูดๆแบบนี้ค่ะ เพราะเป็นวิธีง่ายแล้วก็สะดวกดี พอขูดแครอทเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็เตรียมกระชอนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาแครอทที่เราขูดฝอยแล้วใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนกดกดแครอทนะคะ ให้น้ำเนี่ยไหลออกมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอได้น้ำแครอทแล้วต่อมาเราก็จะใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปนะคะ โดยเจลว่านหางจระเข้เนี่ยเราจะใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นตามด้วยน้ำแครอทที่เราคั้นแล้วใส่ลงไปอีกประมาณสองช้อนโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ พอผสมเจลว่านหางจระเข้กับน้ำแครอทแล้ว จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเติมน้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเราจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ตักแล้วก็ผสมลงไปเลย เสร็จแล้วก็ทำการคนทุกอย่างให้เข้ากัน พอเราคนส่วนผสมไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้เจลแครอทสีส้มๆแบบนี้มาใช้แล้วค่ะ ลักษณะก็คือจะมีความเข้มข้นแล้วก็หนืดประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนหากระปุกเล็กๆแบบนี้มานะคะ เพื่อทำการตักเจลแครอทที่เราทำขึ้นเนี่ยใส่กระปุกเลยค่ะ เพราะว่าสูตรเจลที่เราทำขึ้นเนี่ยไม่มีสารกันเสียนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว เราควรเอาเข้าตู้เย็นหรือหลังจากที่ใช้แล้วนะคะ เราก็ต้องเอาไปเก็บเข้าตู้เย็นเหมือนกันค่ะ และสามารถเก็บไว้ใช้ได้ประมาณเจ็ดวันเลยค่ะ สรรพคุณของแครอทจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ แล้วก็ช่วยเติมคอลลาเจนให้ผิวดูเต่งตึงด้วยค่ะ เจลว่านหางจระเข้จะมีคุณสมบัติในการบำรุงผิวหน้า ช่วยเติมความชุ่มชื่นให้ผิว และช่วยบรรเทาอาการแสบผิวหลังจากที่ตากแดดเป็นเวลานานๆและน้ำมันมะพร้าวสรรพคุณเด่นก็คือจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นใต้ผิวหนังของเรา ทำให้เซลล์ผิวเต่งตึง ช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้าของเราได้ สำหรับวิธีการใช้เจลแครอทสูตรนี้สามารถใช้ได้เป็นประจำทุกวันทั้งเช้าและก่อนนอน เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องจะทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื่น ช่วยลดการเกิดริ้วรอยและตีนกา ทำให้ผิวหน้าของเราเต่งตึงและเรียบเนียนขาวกระจ่างใส ใครที่อยากเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวลองทำตามสูตรนี้กันดูนะคะ สามารถทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ